สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ลิจะมาพูดถึงสิ่งที่ใช้แล้วชอบในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเองนะ มาช้านิดนึงนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มาเนาะอ่ะก็มีเยอะพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะเครื่องสำอางเนี่ยเยอะมากนะ หลายสิ่งเลยที่ชอบนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้างคะ มาที่ชิ้นแรกเลยนะคะ อันนี้เป็น eyeshadow นะ คือใช้บ่อยที่สุดแล้วนะตอนนี้นะคะ ก็เป็นของ colourpop เป็นเซต palette ของ Catrice นะ ที่เขาเป็นยูทูบเบอร์เป็นสีที่ใช้ได้กับทุกสีผิวเลย และอยากบอกว่าผิวแทนใช้แล้วสวยมากๆ เพราะว่า สีทองเขาเนี่ยคือสีที่ peak ที่สุดแล้วอะลิชอบมากๆเลย มันเป็นทองที่เหลือบๆแล้วแบบชัดมากนะ เข้ากับผิวแทนมาก ก็ใครที่อยากลองนะคะ ลองหาเพื่อนที่เขาไปเที่ยวเมืองนอกเที่ยวอเมริกาอะไรเงี้ยลองฝากซื้อดูแล้วก็หรือไม่ก็ลองหาร้านหิ้วนะคะ เพราะว่าก็มีร้านหลายร้านที่เขารับหิ้วรับซื้อเนาะต่อมานะคะก็เป็น blush on นะของ colourpop เหมือนกัน เพราะว่าลิกดี้เป็นติ่งแบรนด์นี้เลยคือซื้อใช้หลายสิ่งมากนะแล้วด้วยความที่มันแบบราคาไม่แพงด้วยอะไรเงี้ยนะก็เลยแบบซื้อมาใช้เยอะนิดนึง ก็อันนี้นะคะเป็นครีม blush นะคะสีโบนัสนะคือใช้บ่อยมากมันจะเป็นสีออกแบบส้มพีชแล้วก็อมชมพูนะคะ คือทุกสีผิวใช้ได้ แล้วติดทนแบบมากๆเลย ใช้น้ำเปล่าเนี่ยล้างล้างไม่ออกนะ ต้องใช้แบบว่าพวก cleansing อะไรเงี้ยล้าง อันนี้นะเป็นครีม blush ที่แบบว่าชอบมากๆเหมือนกัน แล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้ใช้จริงๆจังๆเมื่อเดือนที่แล้วนั่นเอง เพราะว่าซื้อ colourpop มาหลายสีมาก ก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ใช้อันนี้สักทีนะคะ ที่พูดถึงนะคะเป็นครีม blush ยี่ห้อ Flower นะ อันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของดาราฮอลลีวูดชื่อดังคุณ Drew Barrymore นะคะ คือ blush on ของเขาเนี่ยแตกต่างจากยี่ห้ออื่นที่ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ powder to cream นะคะ คือจะเป็นแบบผงๆเลย แล้วพอเราใช้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นครีมทันทีแล้ว ติดทนมาก เนื้อดีมากแบบโอ๊ยสีธรรมชาติมาก แล้วเขาทำมาแค่ ถ้าจำไม่ผิดนะ รุ่นนี้มี สอง สีเองนะคะ เป็นโทนเอ่อชมพูแล้วก็โทนพีชนะพีชส้ม คือใช้ดีมาก แล้วก็ราคาไม่แพง ตกประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทไทยนะ แปลกดีอะเป็น powder ก่อนแล้วก็เป็นครีมนะ packaging น่ารักมาก ใช้ได้นานทีเดียวนะคะ เป็น blush on ที่หาซื้อง่ายนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ ลิกมีแบบทุกสีเลยนะคะ เป็นของ Essence นะคะ รุ่นนี้ Silky Touch Blush นะ สีสวยมากนะคะ อย่างที่เห็นเลย ก็เขาจะเป็นแบบเอ่อ blush on ที่แบบว่าปาดทีเดียวแล้วแบบสีชัดเลยติดเลย แล้วก็เนื้อดีมากๆ ราคาไม่แพงด้วยนะ สีที่ลิกใช้นะคะ เป็นสี หกสิบ นะ ไม่รู้ชื่อเต็มๆมันชื่ออะไร เพราะว่ามันมีสติกเกอร์แปะทับไว้อะเออ ก็เลยไม่รู้ว่าชื่ออะไร เป็นสีโทนเนี้ยออกชมพูแบบนี้นะคะ ชมพูอมส้ม ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ blush on ที่ราคาไม่แพงแล้วก็เนื้อดีติดติดทนนะ แนะนำแบบของ Essence เลยคือมันสีติดแน่นมากชัดมากแล้วก็ติดทนจริงๆนะคะ นี้เป็น Sun Glow Shimmer นะคะของ Catrice นะ อันนี้มันจะเป็นแบบ bronzer ที่เอ่อปัดแบบเหมือนเป็นไฮไลท์ก็ได้อะเออสีมันสวยมากเลยลิใช้แบบปัดแถวเนี้ย แล้วมันจะมีความ glow เราสามารถใช้แทนไฮไลท์ได้เลย ช่วงนี้ปัดบ่อยจริงๆ แล้วมันเป็นสีที่ผิวแทนใช้แล้วสวยมาก ปัดแล้วมันยังดูแบบเป็นธรรมชาติดี แล้วก็สีแบบไม่ได้ดูแบบเฮ้ยโดดออกมาจนแบบน่าเกลียดอะไรเงี้ย คือมันกำลังดีมากๆเลยนะ เป็นมาสคาร่าที่ลิกรู้สึกว่าชอบที่สุดในไลน์ของ Maybelline แล้วอะเออ มันใช้ได้จริงๆนะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะก็รุ่น Lash Sensational นะคะ Waterproof ทำไมถึงชอบมากกว่ามาสคาร่ารุ่นอื่นของ Maybelline ก็คือชอบหัวแปรงเขาอะหัวแปรงมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีความโค้งแล้วก็หัวแปรงเป็นแบบหวีนะคะ สามารถปัดขนตาเราแบบเส้นต่อเส้นเลย แล้วช่วยให้ขนตาเราเนี่ยยาวขึ้นแล้วหนา แล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เกาะเป็นก้อน ไม่มีไหลเยิ้มระหว่างวันเลย แต่มีข้อเสียนิดนึงคือล้างออกค่อนข้างยากนะคะ เวลาล้างต้องใช้ remover แบบแช่สักพักเลยแล้วก็ค่อยๆถูออกอายไลเนอร์ที่ใช้บ่อยช่วงนี้เลยนะคะ หยิบใช้บ่อยมากนะ เป็นของ Cosluxe นะคะ สีดำนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเอ่อ wanderlust eyeliner นะคะ หัวเขามันจะเป็นแบบนี้นะคะ คือมันหัวแบบเขียนง่ายมาก คือมือใหม่ก็เขียนได้ แล้วมันสามารถ control เส้นได้ง่ายดี แล้วสีดำสนิท อืม ติดทนแบบค่อนข้างโอเคนะ แต่ก็มีแบบว่าเย็นๆก็คือมีหลุดหลุดจางบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ไม่อะไร แล้วก็ไม่เป็นแพนด้าด้วยนะคะ มาที่ลิปกันบ้างนะคะ ก็นี้เป็น lip tint ที่ใช้บ่อยมากในช่วงที่ผ่านมานะ ก็เป็นของ It'skin นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Baby Face Oil Drop Tint นะ เขาจะเป็นเนื้อ oil นะคะ ด้านบนแล้วเวลาเราเขย่าเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็น tint นะ คือสามารถทาแก้มก็ได้หรือทาปากก็ได้ แล้วอยากบอกว่าติดทนมากๆ แบบทนจริงๆ คือล้างน้ำเปล่าล้างไม่ออกอ่ะ เออ ติดจริงๆ tint อันเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ชอบแต่งหน้าแนวธรรมชาติใสๆ หรือว่าน้องๆวัยเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ย ที่ไม่ชอบแต่งหน้าเยอะชอบแบบง่ายๆอะไรเงี้ย คืออันเนี้ยจบเลยนะคะ ทาแก้มทาปากแล้วแบบสีสวยมาก แล้วมันเป็นแบบแนวธรรมชาติธรรมชาติอะไรเงี้ย อืมเป็นลิปสติกที่ทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะคะในบ้านนะ เป็นของ Wet n Wild นะ สีนี้เนี่ยเป็นสีเดียวกับปากลิกตอนนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นสี เก้าหนึ่งสอง in the flesh นะคะ นูดชมพูน้ำตาลนะคะ ตุ่นๆหน่อย คือมันสวยอะแล้วมันดูแบบโทนสุภาพดี สามารถทาได้ทุกวันเลยนะคะ ทุกสีผิวใช้ได้นะ ต่อมานะคะเป็น lip liner นะคะ ไว้เขียนขอบปากของ Essence นะ ใช้บ่อยมากช่วงนี้แล้วก็เพิ่งพูดแชร์ไปใน Facebook นะ คือมันเป็นอะไรที่ถูกและดีจริงๆนะลิกอยากแนะนำเลยถ้าเกิดใครที่เป็นคนปากคล้ำแล้วก็ทาลิปแล้วมันแบบหลุดง่ายอะไรเงี้ยก็ต้องใช้พวก lip liner ช่วยนะคะ รู้สึกว่ารุ่นใหม่เนี่ยดีกว่าแบบดินสออันเก่านะ อันเก่านี่ก็ดีแต่มันเนื้อเหลวเกินไปนะ แล้วก็อันนี้ติดทนนานมากกว่านะ เราสามารถที่จะแบบทาทั่วปากก็ได้ หรือว่าจะเน้นแค่ขอบปากก็ได้ แล้วทาลิปสติกอีกรอบนึงใช้วิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้ลิปของเราเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าทาทั่วปากแบบซ้ำสองรอบก็ได้นะคะ บางทีไม่จำเป็นต้องใช้ลิปสติกก็ได้นะ ใช้แค่เนี้ยทาทั่วปากซ้ำสองรอบ ติดทนมากนานในทั้งวันเลย มาที่สกินแคร์กันบ้างนะคะ จะบอกเลยว่าลิกใช้เหมือนเดิมเลยนะคะ คือโซวซูนะคะ อี เอ็กซ์ แล้วก็ Q นะคะ รุ่น Dark Spot นะ แต่จะมีเพิ่มมาคือเป็นมาร์กอันนี้นะคะ เป็นของ Doctor Jin นะ ก็คือคิดค้นโดยโรงพยาบาลวันจินนะเขาเป็นโรงพยาบาลที่ดังมากๆในเกาหลีเลย คือเขาจะเอ่อเก่งในเรื่องศัลยกรรมความงามนะคะ แล้วก็พวกเวชสำอางต่างๆ คือแบบเขามีสกินแคร์ของเขาด้วยนะคะ ก็คิดค้นโดยแพทย์ดรวันจินนั่นเองนะคะ ก็จะบอกว่า มันเป็นมาร์คที่ต้องใช้ติดต่อกันห้าวัน แล้วจะได้ผลลัพธ์อย่างที่เขาบอกนะคะ ก็นี่ห้าวันนะชอบแผ่นมาร์คของเขามากเพราะว่าแผ่นมันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเท่าที่ลิกเคยลองมานะเนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบเนี้ย เหมือนเจลลี่อย่างนี้เลยแล้วนี่คือลิกใช้มาห้าวันแล้วนะคะความชุ่มชื้นยังเห็นอยู่เลยอะในตัวมาร์คเห็นปะ เออคือมันใช้ดีมากๆเลยแล้วลิกรู้สึกว่าลิกใช้ไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นแล้วผิวดูฟูขึ้นนะคะดูแบบอิ่มดูฟูแล้วดูกระจ่างใสขึ้นนิดนึงนะคือมาร์กเนี้ยมันเป็นมาร์กที่เหมือนกับว่าช่วยฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนแบบห้าวันอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ต้องการการแบบดูแลผิวอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้นะคะเป็นกันแดดที่พกบ่อยช่วงนี้เลยนะคะเป็นของ Natch นะอันนี้นะคงเคยเห็นแล้วแหละใน ไอ จี นะลิกแชร์ไว้แล้วนะคะก็อันนี้เนี่ยเป็นกันแดดแบบสเปรย์ที่สามารถฉีดหน้าก็ได้นะคะแล้วก็ฉีดตัวก็ได้คือชอบตรงที่ว่าเนื้อเนื้อกันแดดเขาเนี่ยเป็นเนื้อแบบแบบละอองละเอียดแล้วก็เวลาเราฉีดไปเนี่ยมันจะมีความเย็นๆที่ผิวนะคะแล้วก็ เอ่อไม่ทิ้งความเป็นคราบด่างคราบขาวอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีสารเคมีเลยคือทุกสภาพผิวก็ใช้ได้นะใครที่หาซื้อลิปแม่เล็บไม่ได้นะแล้วเป็นคนที่ปากแห้งมากคือใช้อะไรมาก็แบบเฮ้ยมันแห้งอะมันลอกอะไรอย่างเงี้ยยังหาอะไรใช้แทนไม่ได้นะก็แนะนำอันนี้นะคะหาซื้อง่ายในวัตสันและก็ซูลูฮานะคะเป็นของ Canmake นะอันนี้เนี่ยเป็นชื่อรุ่นว่า Day and Night Lip Serum นะคะเขาเป็นลิปบำรุงริมฝีปากที่ให้ความชุ่มชื้นมากแล้วก็มันจะช่วยเคลือบปากที่แห้งของเราเนี่ยให้ชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ดูอิ่มขึ้นนะคะคือใช้ดีจริงๆแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยลิกใช้แบบเฮ้ยติดใจมากนะแต่ว่าราคาแพงกว่าแม่เลียบหลายเท่าแต่มันใช้ดีจริงๆอะแนะนำว่าเวลาใช้เนี่ยให้ทาก่อนทาลิปสติกนะคะแล้วก็ทาตอนนอนก็ได้นะโบกไปเลยหนาๆตื่นมานี่คือปากนุ่มมากนี่ไม่ใช่สกินแคร์ไม่ใช่ makeup นะคะแต่เป็น เดี่ยวนะคะอันนี้นะเดี่ยวสิบเอ็ดนะคือ เอ่อจะบอกว่าลิกจองตั๋วไม่ทันจริงๆลิกอยากไปดูพี่โน้ตมากเลยอะแบบตั๋วแบบเต็มเร็วมากก็เลยแบบอ่ะซื้อซีดีมาแล้วคือดีใจมากที่ออกมาแล้วนะแล้ว ดูแบบเอ้ยสนุกมากนะคะขำมากนะแต่ถ้าเทียบกับเดี่ยวก่อนๆนะลิกว่าอันนี้ยังขำไม่เท่าเดี่ยวก่อนๆที่ลิกเคยดูนะแต่ก็เออเป็นอะไรที่แบบว่ามันก็ช่วยให้เรา มีความสุขอะเออเวลาแบบดูพี่โน้ตอะไรเงี้ยดูไปแล้วแบบยิ้มไปอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขดีนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็เป็นหนังสืออีกอันหนึ่งที่ลิรู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจแบบเยอะมากนะคะแล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่ได้ซื้อมาอ่านนะคะก็อันนี้นะคะเป็นชื่อหนังสือสมองเศรษฐีของคุณขุนเขานะคะติดตามคุณขุนเขาใน YouTube มานานมากแล้วนะคะว่าลิเป็นคนที่ชอบฟังอะไรเกี่ยวกับพวกจิตวิทยาอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบได้กำลังใจได้แง่คิดอะไรเยอะชอบหาอะไรเงี้ยมาอ่านแล้วก็หาดูคลิปที่แบบช่วยให้เราแบบรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยอืมแล้วอยากจะบอกว่าใครที่เป็นคนที่ยังหาทางออกไม่ได้อะไรเงี้ยหรือแบบมีความเครียดหรือแบบรู้สึกว่าอยากได้กำลังใจดีๆอะไรเงี้ยก็ลองหามาอ่านเพราะว่าเนี้ยมันช่วยเหมือนกับว่าให้เราเข้าใจสมองเรามากขึ้นอะไรเงี้ยแนะนำนะคะเป็นหนังสือที่ดีอันนึงเลยนะเอาละค่ะก็หมดไปแล้วนะสำหรับคลิปใช้แล้วชอบประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะแต่ก็หยิบใช้แบบบ่อยจริงๆอะไรเงี้ยเลยอยากจะมาแชร์ฟังกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะคะยังไงนะคะเอาไว้เจอกับลิกใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ